ไหนวะทุกคนอยู่ไหน
เองอยู่ไหนอ่ะ
พี่กาแฟอยู่ไหนอ่ะพี่นี่เหรอ
คุณอยู่ไหน
นี่ไง
พี่กาแฟอยู่นี่เหรอ
แล้วมึงเอาผู้ชายหมดเลยกูก็งงเลยกันเนี่ย
โอ้ย ไอ้ชุลมุน
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเลย 3 คน
ผู้ชาย
เออเองไม่เอาเขาเรื่องเขา
ชาย3 หญิง2
เอา
ตรีซ้ำ
ไป
ไป
ทำภารกิจ
ไปไหนพี่กาแฟเป็นผู้หญิงเราให้พี่กาแฟ
ของเรา
เอง
เริ่มเลย
ชื่อเขาเป็นชื่ออะไรวะ
อะไรวะ
ทำภารกิจ
อ๋อชื่อกูเป็นชื่องง
อืม
เพราะว่าไอปอนชื่อมึงเป็นภาษาไทยใช่ไหม
ใครเดินตามมา
ใช่
ก็ตั้งชื่อเป็นภาษาไทยอุ้ยมา
เออ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย กูไปแล้วเหี้ย
มันมา
ลบ
เข้าแล้วเข้าบ้านแล้ว
กูไปแล้ว กูไปแล้วตายกันหมดยัง
กูปิด
รอด
ประตู
กูว่าแล้วกูเดินมากระตึกกระตุกไอ้เดินเบียดกูอยู่นั่นไหนสัตว์เอ้ยนี่ใครวะ
เฮ้ยต้นนอได้รอรถแล้วเหรอ
พวกมึงอยู่ไหนกัน
เฮ้ยนี่อยู่กับใครอ่ะ
เลยกันมารอด้วยดิ
พวกมึงอยู่ไหนกัน
ไอ้ปอนไปแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยตกใจ
โอ้ยเหี้ย พวกมึงนี่นะ
พี่อย่าบัง
ไม่ได้ฟัง
พี่อยู่ก็เป็นกลุ่มก้อนทิ้งกูไว้คนเดียว
เฮ้ยมึงกลับเข้าห้องรถก่อนได้รอรถแล้วแป๊บนึง
ไหนกันน่ะ
ที่รักนี่ที่รักอยู่นี่
เดี๋ยวนี่
ที่รัก
จอดรอกูจอดรอ
เอ้นี่เขานี่เขาตัวนี้ผู้ชาย
เองผู้หญิงผู้ชาย
จิ้มที่ล้อขึ้นมาแล้วมาที่แม็กแล้วก็กดวางมือ
นี่ไอ้ที่เครื่องหมายงงอ่ะ นั่นน่ะ
แม็ก
เนี่ย
เนี่ย
มาเฮ้ยเดี๋ยวกูหน่วยหาของเองกูหน่วยหา
รูปมือ จิ้ม เป้าให้มันตรงก่อน
เดี๋ยว
เนี่ยอยู่ไหนวะ
กูเป็นตากล้องกูต้องถ่ายทุก
เหรอ
เดี๋ยวตรงล้อรถเนี่ย
อย่าง
เออ
กูต้องถ่ายทุกอย่างเก็บไว้
เนี่ยเอ๋เราไม่น่ากลัวไง
กูต้องถ่ายทุกอย่างเก็บไว้
เฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงอยู่ไหนกันกูยังอยู่ห้องเริ่มต้นอยู่เลยมึงรีบไปไหนกันเนี่ยไอ้เหี้ย
ตอนนี้กูอยู่กับทีม
เฮ้ยเดี๋ยวกูหน่วยหาของกันให้ เปิดตู้
กูอยู่กับทีม
เสียง
ไม่มี
เจและกาแฟ
ที่อะไรเนี่ยเสียงที่อะไรเนี่ย
เอ้ยเหี้ยแม่งตกใจสัตว์เลย ไอ้เหี้ยมึงอยู่กันเป็นหมู่คณะเลย
ตกใจ ตกใจกันเอง
หาย
ตกใจกันเอง
ไอ้เหี้ยต่อแถวเข้าคิวรับวัคซีนซิโนแวคไอ้สัตว์
เข้าไปเข้าไป เบียดกันไปมาห
ห้องน้ำปะเนี่ยจะไม่
้องนี้ไม่มีอะไรห้องนี้ไม่มีอะไรจำได้
เอ้ยเฮียมาห้อง
ห้องนี้ไม่มีอะไร
เฮียมาห้องนี้นะ
มี
เฮ้ยรอรถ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 เออ
ล้อรถมีล้อ
โอ้ห้องนี้มีแต่เก้าอี้ฉลาดฉลาด
เฮ้ยระวังกับดักระวังกับดักระวังกับดัก
เต็มไปหมด
กับดักด้วยเหรอวะเกมน่ะ
มี
ไอ้เฮียกูวิ่งมาตั้งนานไม่เคยรู้เลย
ไม่มีอะไรเลย โอ้หมี
เฮ้ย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 
ไอ้เฮีย
เฮ้ย
ไอ้บีบ
เฮ้ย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 หมีหมี
ใครบีบหมีใ
กูเหยีย
หมีหมี
คร
บหมีกูเหยียบหมีไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้อง
หมีหมีไอ้หมีหมี
กูหนี
ตกใจ
หมี
แล้วกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
หมีหมี
ไม่ต้องตก
กูหมอบใต้โต๊ะแล้วเนี่ย
อย่าปิดดิอย่าปิด
พี่กาแฟเข้าห้องไปพ
อย่าปิด
ี่เดินเข้าห้องไปพี่
อย่าปิด
เดินเข้าห้องไปเดินเข้าห้องไปเร็วเร็วเร็ว
อะไรวะ
เดินเข้า
อย่าจะละมุน อย่าเหยียบหมีจะเหยียบหมีเดี๋ยวผีมา
เดินเหยียบกันก็บอกใคร
อย่าเหยียบหมีเดี๋ยวผีมา
เหยียบ
มึงอย่าให้กูรู้นะใครเดินเหยียบหมีไอ้เหี้ย
เหยียบหมีเดี๋ยวผีมา
กูเหยียบหมีหมีมามามา
เดี๋ยวผีมาอย่าเหยียบ
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมา
มามา มา
โอ้โหโอ้โอ้โอ้เข้ามุมด่วนเลยเข้ามุมด่วนเลย
มาต้นอ้อผีมา
เขานั่งหมอบเขาจะเจอไหม
ไม่ใช่กลัวคนหนึ่ง
ขนาดกูหมอบผ่านปุ๊บกูยังเจอเลยกูหันเข้ากำแพงกูยังเจอเลย
ไอ้ว้าวจะกู
กูรอดอยู่
แปลงละ
อ๋อ
<laughs>
ใครโดนใครโดนบอกกูด้วย
ไอ้เหี้ยใครมายืนตรงนี้
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ใครโดนบอกกูใครโดนบอกกูใครโดนบอกกูด้วย
ใครมายืน
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ใครโดนบอกกูเฮ้ยมันผ่านหน้ากู
มึงต้องเพิ่มเสียงเพื่ออรรถรส
มันผ่านหน้ากูมันผ่านหน้ากู
ไอ้
มันผ่าน หน้ากูอุ้ยมันผ่านหน้ากูอีกแล้วเฮ้ยมันเดินผ่านหน้ากูอีกรอบนึงแล้วโอ้แม่งวางกับดักมันวางกับดักข้างหน้ากูเลย
กูนิ่ง กูนิ่ง โอ้
มาแล้ว
ปอน
โอ้ยเงียบแล้วเงียบแล้วเธอพาไปห้องหน่อยทำไมเธอถึงพูดได้อย่างนั้น
เฮ้ย
ใครโดนวะใครโดนใครโดน
โอ้เฮ้ยใครตาย
โอ้โห
เฮ้ยใครตายมีคนตาย
ใครตายอ่ะ
มีคนตายตรงนี้
ใครตาย ใครตาย
พี่พาต้นอ้อไปห้องนี้หน่อย เหยียบใคร
อยู่ไหนกันน่ะ
เฮ้ยมีคนตายใครตายอ่ะ
พี่เจ
อยู่ไหน
พี่เจเหรอ
ตายอ่ะ
กันน่ะ
เจตายเหรอ
พี่เรายังอยู่ในห้องเดิมพี่
เอ๊ะ
ไอ้แบ็ค
อยู่มาแล้วมาอีกแล้วมา
อยู่ไหนกันหมดอ่ะ
ปิดประตูปิดประตูดิไอ้เหี้ยปิดประต
อีกแล้วมาอีกแล้วพี่กาแฟูพี่กาแฟพี่กาแฟ
ปิดประตู
มา
เมียกูไปละ เมียกูตายละ
ไอ้เหี้ยอย่าเหยียบมี
ใครวิ่งมาตัดหน้า
อย่าเหยียบมี
ก่อนกูนั่งด้วย
ก่ อนที่ผีจะมามันวิ่งมาก่อนใช่ไหม
แต่กูนั่งด้วย
อย่ามาเบียดกู
ไหนบอกว่ามึงไม่กลัวไม่เห็นน่ากลัวเลยแล้วเมื่อกี้ทำเหี้ยอะไร
โอ้ โอ้ย
ไปปอนมันไปแล้วปอนไป
ใช่เหรอ
ปอน
ไปไปไป
แต่ไอ้เหี้ยใครว่าตายเหรอด่ากูเลยไอ้เหี้ยเฮดช็อต
อ้าว ยังไม่ตายคนกี่คน
จัด โอ้ดูไม่ได้เลยนะศพดีรถไม่ได้เลย
ต้นน้อยอยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยตอนนี้เราได้รถแล้ว
แบตเตอรี่ในมือ
เราได้ล้อรถแล้วอันนึง
ไป
เดี๋ยวต้องกลับไป
ทุกคนอย่าทอดทิ้งตัวน้อยดี
อยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
ต้นอ้อหนูวิ่งไปก่อนเพื่อนเลยลูก
เดี๋ยว
มันนอวิ่งไปมันนอวิ่งไป
เดี๋ยว เราต้อง
วิ่งอะ
ไอ้ก๊อฟอยู่หลัง
ไปไหนต่อ
เอาล้อรถไปเก็บ
มึงก๊อฟอยู่หลังมึง
เอารถไปเก็บ
เฮ้ยมันอยู่หลังกูเหรอมันอยู่หลังกูไม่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 เอาไม่เอาไม่เอา
ก๊อฟอยู่หลังมึง
ภารกิจสำเร็จแล้ว
แบตเตอรี่ไปไว้ตรงไหน
ไอ้ก๊อฟเอาเก็บไว้ทำไม
ก๊อฟม
ตรงนี้เหรัอ
นอยู่ใต้รถมันอยู่ใต้รถ
เอาไว้นี่หน้ารถหน้ารถหน้ารถ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มันอยู่ใต้รถผีอยู่ใต้รถ
หน้ารถหน้ารถเอาไว้หน้ารถ
ผีอยู
ไป่เรา
ใต้รถ
เหี้ยไปอยู่ใต้รถแล้วพี่
ต้องไปเราต้องไป เราต้องไปเอาอีก
ไอ้ตาย
เฮ้ยมาจริงมาจริง
หาเจอไปเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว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 มาตรงหน้ากระโปรงรถแล้วใครแล้วโดนไอ้
มาจริงมาจริง
กูไม่ใช่กูคนหนึ่ง
โดนต้นอโดน
ไม่ใช่กูคนหนึ่ง
ไม่รู้ว่ามีคนตายคนหนึ่งแล้วไอ้ชัด
ไอ้เหี้ยเอ้ยอ้าวเหลือ กลายเป็นศพ ไอ้ก๊อฟ
ปอนอยู่ไหน ปอน
กูยังอยู่ตรงนี้
ปอน
กูยังอยู่ตรงนี้โอ้ยตกใจ
เหลือมึงกับกูแล้วไอ้เหี้ย เหลือมึงกับกูแล้ว ปอนมึงเดินมาไปเลย
เราต้อง
กูไม่ไหวแล้วรออยู่รถนี่แหละ
ไอ้เหี้ยก๊อฟเราต้องสานต่อ เราต้องสาน
เฮ้ย
มึง
ต่อ
ผีไม่มีแล้วกูสำรวจให้แล้วผีไม่มีแล้วไปแล้ว
ไปดี มึงคนอย่างมึงเชื่อไม่ได้มากที่สุดเลยพี่เจในหมู่คณะเนี่ย
ตามมา
ไม่ม
ไม่น่าเชื่อถือีสุดเลย
มันไม่มีมันไม่อยู่แล้วมันไป
เออ
หมดแล้ว
ได้
เจมึงดูไว้
สาวแบตเตอรี่ไปวางให้ทำไมผีใจร้ายขนาดนี้วะ
ถ้าผีมามึงตะโกนเลยนะ
เฮ้ยเสียงผีมาละ
ดูแม่กู
โกนบอกเลยนะ โอ้
แล้วติดอยู่ในห้องนี้อ่ะ
ในนี้มีอะไรนี่ ไม่มีอะไรแล้วเจ
ข้างนอกเดินออกได้
แอบ ห้องไหน
นี่เลยแล้ว
ห้องเราอยู่นี่
จะรู้ได้ไงว่าอยู่ไหน
ต้องเดินจากเนี้ยมาถึงเนี่ย
ปอนรอกูด้วยดิ
ตามมาตามมาก๊อฟ โอ้
มันจะใจร้ายกันเกินไปแล้วเฮ้ยต้นหอโห
ก๊อฟก๊อฟ ก๊อฟ แป๊ว
ฮะอะไรวะ
แป๊วแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ไหนแบตเตอรี่เอาไปแล้วไอ้ชิบหายมึงงงเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมาจริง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 
กูแอบ
อย่าเสียงดัง
ไอ้กูว่าเอา10
แล้ว
นาทีดีกว่าวะไอ้เหี้ยอย่างนี้แม่งกว่าจะหาของแต่ละชิ้นได้ใช่ไหม
ใครโดนปะเธอเหรอ เธอเหรอ จะโดนปะ
ไม่ใช่กูคนหนึ่ง
ปอน
ฮะ
ไอ้ปอน
บายบาย
เอาไอ้ก๊อฟไปไหนละ
ปอน กูกลายเป็นผีแล้ว กูกลายเป็นผี ผีเฝ้าตู้กดน้ำไอ้เหี้ย
เออ เออเสียงอะไรอ่ะ
เอผีอ่ะ
เออตาม
เฮ้ยไอ้
เดินตามผีไปเดินตามผีไป
โดนเอง
เสียงอะไรวะ
เอาไปเชี่ย
เข้าไปดิเข้าไปสิ
ปอนซ้ายปอนซ้าย
ที่ไหนแล้วอ่ะ
ใช่
เอาเองกดกลับสู่เข้าเกม
เฮียทำไมต้องเป็นกู
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
ทำไมต้องเป็นกูที่เหลือคนสุดท้ายเล่า
ก็หาใครไม่เจอเลย
เขาไม่เล่นเราได้ไหมเขาไปดู TikTok อ่ะ
ตายเนี่ย
โอ้โห
พี่ตอน
โอ้
อะไร
ปอนเปิดประตูไปกูเป็นผีกูนำทางให้มึงเอง
ย ว่ามันไม่บอกเขาไม่อยากเล่น มันเมื่อยแค่
เออจัดไป จัดไป
เออ
ห้องซ้ายมือห้องซ้ายมือ
อ๋อ
ผมก็อยากให้เองเล่นด้วย
ถ้ามึงวิ่งมาเจอห้องซ้ายมือมึงเข้าเลย
เขาเพิ่งรู้เรื่องมันทะลุมาได้หมดเลยอ่ะ
เจอวิ่งห้องซ้ายมือมึงเข้าเลยนะ
ไม่ได้กำแพงไม่ได้ทะลุได้แค่ประตู
โอ้ห้องโคตรกว้าง
นี่ปอนนี่มานี่ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
กูไม่เห็นมึง
ปอนมาทางซ้ายทางซ้าย
กูไม่เห็นมึง
ไอ้สัตว์ เออมึงวิ่งตรงไปนั่นแหละนั่นแหละสวยสวยสวย
เก็บไปฝันไหมเนี่ยคืนนี้เอา
มันจะมีใช่ไหม มันจะมีของ
มีเนี่ยมึงเข้าไปเลย
ที่ตามหา
วิ่งตรงไปวิ่งตรงไปวิ่งตรงไป
โอ้หมี
วิ่งตรงไป
แถวต้นหอมมา
นี่ปอนวิ่งมาตรงเก้าอี้ปอนวิ่งเลยมาตรงเก้าอี้หน่อย
ไม่ใช่อะไรมึงจะหยุดทำไม
ปอนวิ่งมาตรงเก้าอี้
ผีมันไม่มีแขน
ไม่มีไม่มี
เข้ากำแพงปอนวิ่งเข้ากำแพง
วะ ผีไม่มีแขนไม่มีขา
ไหนไหน ไม่มี
มึงหันขวาเออมึงวิ่งมาตรงเก้าอี้ที่มันมีโต๊ะอยู่มึงเห็นไหมเนี่ย
อ่ะ
เอามึงจะหยุดทำไม
เฮ้ยปอนหลังปอนหลังไอ้ปอนหลัง
เดินไปสิ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ใครอ่ะใครบ้างวะเธออยู่ไหนอ่ะอู้
อยู่รอด 10 นาทีโอ้ไอเจ
ไอ้ปอนนำดิปอน
ทำไมตัวมึงหล่อกว่าเพื่อนวะกูไม่เข้าใจ
ดี
เราต้องอยู่ให้รอดเราต้องเกาะกลุ่ม
พี่เจพี่ตั้งชื่ออะไรของพี่วะ
สวัสดีน้องเบ้า
เรารู้ป่าวว่าโหมดนี้เราไม่ต้องหาของเราแค่วิ่งหนีไปเรื่อยๆ
เราแค่หาที่แอบเท่านั้นเว้ย เฮ้ยปิดประตูด้วยดีพวกมึงนะ
หาที่แอบ
ปิดประตูด้วย
เฮ้ยกูยังไม่เข้าเลยมึงรีบปิดทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยห้องนี้ไม่ปลอดภัย
ไหนกันแล้วอ่ะ
ห้องนี้ไม่ปลอดภัยเกาะกลุ่ม
ห้องนี้ไม่ปลอดห้องนี้ไม่ปลอดภัย
ทุกคนเกาะกลุ่มไว้เจเกาะกลุ่มไว้
เดี๋ยวไอ้พวก
เจเกาะกลุ่มไว้
ห้องนี้ไม่ปลอดภัย
เกาะกลุ่มไว้โอ้ยอย่าตกใจหุ่น
คนไหนอ่ะ
เกาะกลุ่มกันไว้ไอ้เหี้ยหุ่นพ่อมึงตายหุ่น
เกาะกลุ่ม
ติด วิ่งติดไอ้สัตว์
เกาะกลุ่ม เราต้องไปห้องโถงใหญ่ๆไว้ถึงจะรอดได้
ปอน
เจอดิ
ปอนมันกระพริบว่ะปอน
เฮ้ยอย่าคิดไปเองกูเองกูเอง
กูไม่น่าคิดไปเองนะ
โอ้ ไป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  กูเปิดแล้วไปเฮ้ย
เฮ้ยอะ
เข้าห้องไหนกัน
ใครเขาเปิด
ทำไมชอบเข้าห้องแรกกันนะต้นอ้อว่ามันเป็นห้องโชคร้ายต้นอ้อเข้าห้องสองแล้วกัน
โอ้
ห้องแรกนะ
ห้องนี้มักจะไม่มีอะไร
เป็นห้องที่หนีได้ง่ายที่สุดแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะมันอยู่ตรงหน้าอะไรเว้ย
เราต้องอยู่ให้รอดทุกคน
วะ
ใจสู้ไว้ ตี
เฮ้ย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 กระพริบกระพริบกระพริบพริบพริบจริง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 
ต้อง หาห้องที่มันแอบไว้แอบได้
เฮ้ยอย่าปิดประตูใส่ด้านต้นอ้อดี ไอ้คนไม่ใส่ไม่ดี
มันไม่มี
เฮ้ยมันหยิบหมีแล้วด้วยเหรอ
ที่แอบตรงนี้ไม่มีที่แอบต้องไปหาห้องที่มีที่แอบดิ ไปหาห้องที่มันมีที่แอบ ทางนี้ทางนี้
เออใครขยับเก้าอี้ใคร
ทางนี้ทุกคนทางนี้ไม่ต้องกลัว
เฮีย
ช่ำชอง
เฮ้ยพวกมึงไปไหนกันแล้ววะมึงไม่รอกูเลย
นี่ห้องน้ำห้องน้ำ เราสามารถแอบได้
บายบาย เฮียเปิดประตูห้องได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
มาก็ตามมาโอ้โอ้อยู่ดีตัวกูก็
มึงอยู่ไหนกัน
ไอ้ตัวกูเป็นไรไอ้ตัวกูเป็นไรเฮ้ย ตัวกูเป็นไร กูติดมาร์กอะเอาตัวกูเป็นไร
อยู่ด้วยกูอยู่ด้วย
ตัวกูเป็นไรนี่
ไปเขาเลยไปไหนก็ไป
บอก
ไอ้บอลเป็นไรวะ
เฮ้ยเสียงเฮียอะไรวะเนี่ย
ตัวกูเป็นไร
เสียงเฮียอะไรวะ
ต้องออกไปแล้ว
เรา ลองยืนเรียงกันสักสี่ตัวดูไหมอยากรู้เหมือนกันว่าผีจะเลือกใคร
<laughs> ลองไหมลอง
ลองไหมลองไหม
ตายหมด
เราลองยืนเรียงกันสี่ตัวดูไหมเรามาดูกันดิว่าผีจะเลือกใคร
งี่เง่าหน้า งี่เง่าหน้าก็
ยืนแบบแม่งโดดๆเลยสัตว์อ่ะ
เนี่ยมายืนข้างหน้าเนี่ยมาสี่ตัวเนี่ยมากูอยากรู้เหลือเกินว่าผีจะเลือกใครวะ
ใครโชคร้ายเหรอใครโชคร้ายเหรอ
เลนหันหน้าซ้ายขวา
หันหน้า หันหน้าเออเนี่ยเขาหากันเนี่ยหันหน้าเขาหากันเนี่ย
อ่ะมา
มาดูดิผีจะเลือกใครไอ้สัตว์
อ่า
<laughs> เย้ย
ไหนวะ
<laughs> ลุ้นดิวะเย้ย
นั่งเลยกูนั่งเลย
เหี้ยมาแล้วมาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมึง
นั่งเหรอนั่ง
ไม่ใช่กูอ่ะไม่ใช่กู
ขอกลุ่มหน่อยก็กลุ่ม
ใครจะโดน
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่กูไม่ใช่
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่
ใครจะ
กู
กู
โดน
ไม่ใช่กูด้วยเหรอ
ไม่โดนไม่โดนกูยังไม่โดนไอ้เหี้ยกูเห็นมันผ่าน
เย้ย
เอ้า
ไปแป๊บ
เดินผ่าน มันเดินผ่าน
ๆโอ้
มันเดินผ่านมันเลือกไม่ถูกไอ้เหี้ย
แค่ก้มหน้าเลย โอ้เทคนิคใหม่ โอ้เทคนิคใหม่เออ
พี่เจ ลอง
อย่า
พี่เจลองยืนดูพี่
เอ๊ะ
อย่าเบียดกู ไอ้เจมึงอย่าเดินมันได้ยินเสียง
เดินค่ะ
พี่เจ พี่เจ
นิ่งๆไว้นิ่งๆ
พี่เจ พี่
อุ้ยเหี้ยมันผ่านหน้ากู
อะไร อะไร
เหี้ยมันผ่านหน้า
อะไร
เจมึงลุกขึ้นไปดิพี่
กู เหี้ยมันผ่านหน้ากู
กูไม่รู้
มันต้องมีคนเสียสละ
อ้าวถึงบอกให้มันเลือกไง
มันต้องมีคนเสียสละ
ให้มันเลือกให้มันเลือก
เหี้ยมันผ่านหน้ากูเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูต้อง
ไอ้เฮ้ยทำไมมันเต้นตึกตัก
ลุ้นอีก 10 นาที
โอ้
ตึกตัก
โอ้
พี่เจขยับไปทางขวาหน่อยพี่
อย่าเจ๊อย่า เจ๊อย่าสละ
พี่เจขยับไปทางขวาหน่อย
อย่าละอย่า
พี่เจขยับไปทางขวาเออ
ไอ้เหี้ยเจ๊มึงไอ้เหี้ยเจ๊มึงเอากูไปด้วย
เจ พี่เจ
เดี๋ยวช
ปล่อยื่
อแม่งเต็มหน้ากูเลยเนี่ย
นิ่งๆดิ เจ๊นิ่งๆ
เจ มึงขยับทำไมเดี๋ยวก็โดนหลอก
เจ๊มึงหันดูดิว่ามันไปยัง
ไอ้ปอนไอ้ปอนมันขยับอ่ะ
เจ๊มึง
กลัวกลัวไอ้คนขยับแล้วไม่โดน
เอ้ยกูกลัว
เฮ้ย อย่าถอยหลังไปนะกับดักเต็มเลยมันเหมือนมันมาวะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันวิ่งผ่านมันเดินผ่าน
ไอ้เหี้ยผ่านหน้า กู
ลุ้นลุ้นชิบหายเลยสัตว์ใครจะโดนด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราอาจจะอยู่อย่างนี้จนแบบรอดไปเลยก็ได้นะ อาจจะอยู่แบบนี้จนแบบ
ไอ้ปอน
ชนะไปเลย
เฮ้ยมันเดินผ่านนะ
ถ้
มันเดินผ่านอ่ะ
าเราลุกขึ้นวิ่งเราจะรอดป่ะไอ้ปอนมึงลองดิ
ไม่ มึงอย่าคิดงี่เง่าขนาดนั้น
เจพี่เจพี่เจพี่ลองดิพี่
กูเดินไปน่าจะเดินกับดักอ่ะ
ลุกขึ้น ไม่พี่แบบลองลุกขึ้นเราอาจจะรอดก็ได้ไงแบบพี่
โอ้ เหี้ย หน้าจอหันไปเอง
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอ่ะน่ะลุกแล้วมันไม่ทำเว้ยมันไม่ทำเว้ย
เอ๊ะ แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ ก็มึงเถิบมาอีกดีเถิบมาอีกจะได้อบอุ่นนี่อย่าอยู่ไกล
โอ้ ยเหี้ยแม่ง
ค้างไว้แบบนี้อีก5 นาทีได้ป่าวะ
เราอยู่อย่างนี้ 5 ทีแล้ว
เราอาจจะรอดก็ได้นะ
ดูหัวคุยกัน
เทคนิคไง
เฮ้ยเดินผ่านต่อหน้ากูชอบเลยตอนมึงเดินผ่าน
เทคนิคไงเทคนิคไง
ไอ้สัตว์กูเจ็บไอ้เหี้ย
ประเด็นคือแบบ
มันต้องมีสักคนนี่แหละที่โดนเชื่อกูดิ
เฮ้ยมึงเงยหน้ามองมาดิมึงเงย
ไอ้เหี้ย
ไม่เอากูไม่กล้าที่จะเงยหน้ามองไม่ได้ใส่พระ
หน้ามองมาดิ มันเดินผ่านเนี่ย มันเดินผ่านเนี่ย ไอ้ปอนมึงอยากขยับได้ไหม
ไอ้ กูเสียโอ้ ผ่านหน้ากู
บอสอยู่นิ่งๆเหี้ย
แวบเลย โอ้กูเห็นชื่อทุกคนชัดเจน โอ้
เหี้ยนี่ทำเหี้ยอะไรสุมหัวกันเมายา
นี่แหละเทคนิครอดไง
ชี้ยาอยู่
เทคนิคที่เราจะรอดไง
เทคนิคที่เราจะรอด
4 นาทีแล้วเหี้ยจะ4 นาทีแล้ว
ไอ้เหี้ยไฟแม่งกระพริบเอากระพริบเอากระพริบเอาอยู่
โอ้ เฮ้ยหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ ยหาย
ว่ามันเป็นความผิดพลาด
ขอดู
โอ้เหี้ยใหม่ละ
หน้าจอหน่อย
หายแล้วหายแล้ว
เฮ้ยไปแล้ว
ไปแล้ว
บ้ายังอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มันไปแล้ว
ไอ้เจ
อย่าไว้ใจอย่าไว้ใจ
ก๊อฟมอง
เห็นปะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
รอบๆดิ
กูว่ารอบนี้ต้องมีคนโดน
กูว่าน่าจะ
ขี้ผ่านหน้าแป๊บนึงเลยเมื่อกี้ดิ
สุมหัวจริงจังมากเลยอ่ะ
ชายกระโปรงชายกระโปรงตีผ่านมา
มันโดนบั๊กไงบั๊กแห่งการเอาอยู่รอดไง
ตัวห่างมากเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอออย่าขยับ
โอ้โอ้ผ่านหน้ากู
ออก
แป๊บนึง
หัวเราะปีเลย ปีเลยอย่างชอบ
ปอนอยู่นิ่งๆปอนอยู่นิ่งๆมึงจะพาเราไปกันหมด
โอ้ โอ้ผ่านหน้า
มึงจะพาเรา
ไอ้ปอนมึงขยับเยอะสุดแล้วไอ้ปอนมึงขยับเยอะสุดแล้ว
สวัสดีครับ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 สวัสดี
ผ่านหน้าเลย มันผ่านหน้า
เนี่ยแหละมึงก็ตัดคลิปเลยเนี่ย10 นาทีไม่ต้องตัดต่อไอ้สัตว์
ไอ้ แกดักลงงี้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยอย่าขยับเยอะดิโถเอ้ย
จ้า เจไอ้ก๊อฟอย่าไอ้ก๊อฟอย่าทำไร
เฮ้ย
อย่าทำร้ายเพื่อน
อะไรกูไม่ได้ไปไหนเลย
มึง
อีก3 นาที
เดี๋ยวมึงลองดูรอบตัวมึงดิมึงขยับไม่ได้แล้วแหละ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
กับดักแม่งวางเต็มเลยเหี้ย
มึงเห็นกูเป็นหนูบ้านหรือไงเนี่ยที่ผาย
โอ้โห เฮ้ยเราสามารถออกไปได้นะ
เฮ้ยอย่าขยับจะ10 แล้วจีจะหมดเวลาแล้ว
ขยับ อีก2 นาที
อย่าเลยขอร้อง
เอ้ยแต่มันไปแล้วนะ
อยาก
ปล่อยเถอะ
เฮ้ย
แต่มันไปแล้วนะ
กูจะเหยียบกับดักไหมเนี่ย
แต่มันไปแล้วนะ คิดว่าไง
เราเล่นเก้าอี้ดนตรีกันไหมโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วโอ้ยอ
ใคร
มาแล้ว
ย่าผ่านหน้า
จะโดน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
กู
ใครโดน
เกียร์ผ่านตัวกูไป
ใครโดน
เฮ้ย
เลย
ตอนนี้กูไม่ได้อยู่ในวงเลยอ่ะ
เกียร์
ให้กูขยับเข้าไปหน่อยสิให้กู
ไอ้เหี้ยก๊อฟ ไอ้เหี้ยก๊อฟมึงอยู่ข้างในกูเพื่อนแล้ว
เข้าไปหน่อยให้กูเข้าไปหน่อย
ไม่เป็นไรพี่เจขยับซ้ายหน่อยพี่ขยับซ้ายหน่อยเดี๋ยวผม
ก๊อฟมึงถอยหลังก่อนดิก๊อฟมึงถอยหลังหน่อยให้กูเข้าไปหน่อยกูเสียวหลัง
เฮ้ย
ต้นอ้อถอยหลังลงไปหน่อยต้นอ้อถอยหลังลงไป
เสียวเสียว
ระวังกับดักระวัง
ให้กูถอย
ถอยหลัง
กับดักด้วยระวังกับดัก
เดี๋ยวระวังกับดักถอยหลังลงไปหน่อย
ก๊อฟถอยหลังนิดนึง
เหี้ยเอ้ยเอ้ย
ไหวแล้ว
ถอยหลัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ยมันเดินบ่อยจังวะ
โอ้ เหี้ยผ่านหน้ากูวับหนึ่งเลย
ไอ้เหี้ยที่บ้านไม่มีการมีงานทำมาเดินเล่นอยู่ในนี้ไอ้เหี้ย
มันคือบ้ากูว่า
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเสื้อลายสก๊อต เสื้อลายจุดด้วย หาซื้อยากนะเสื้อตัวนี้
มึงเชื่อกูไหม มันจะเหี้ยมากถ้าอยู่ๆแม่งโยนกับดักมาแล้วใครคนใดคนหนึ่งในวงเราโดนเลย
ไม่แต่มันไม่ตายไงโดนกับดักมันกับแบบติดสตันไง
ไม่ มัน
โอ้
สวัสดีครับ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 
จะเหี้ยกว่านี้
โอ้
กูว่ามันจะเหี้ยกว่านี้ถ้า10 วิสุดท้ายมันมาฆ่าเราตายหมดเลย แล้วให้นั่งตั้ง10 นาที
หลอกล่อไงหลอกล่อ
สวัสดีครับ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 สวัสดี
โอ้ เหี้ยตกใจ ไอ้ก๊อฟ
เงินเต็มตื่นก็ไม่สุดทุกเล่น
มึงดันกูออกมา ไอ้เหี้ยอยู่นี่
นี่หิวข้าวไหม
อย่าดันดิ
หิวข้าวตำส้มตำให้หน่อย
ไม่ได้ดัน
โอ้โ
พอขยับ
ตอนนี้เลยเห
หเหี้ย
ออกไป
รอ
ผ่านหน้าไอ้ก๊อฟจะดันกู
กี่โมงละ
บ่าย 3เราเพิ่งกินข้าวไปตอนเที่ยงไม่ถึง2 ชั่วโมงนี่นะ
ไม่ได้
ไปวินนกไหม
โอ้
ฮะ
โอ
วินนกไห้ม
ย
เฮ้ยนาทีนาที
เฮ้ยหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
อีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
หนึ่งนาที
หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
กูว่านะแม่ง 10 วิสุดท้าย
จริงๆแล้วพวกเราตายกันหมดแล้ววะ
นิ่งๆไว้
ใครเป็นคนออกแผนการนี้เนี่ยไอ้เหี้ย
50 วิ50 วิ
เชื่อเนี่ย
50 วิ
40แล้วไอ้เหี้ยเน็ตมึงดีเลยเหรอ
เอ้ยพี่ปอนเปรี้ยวจังวะ
ปหนึ่งเรียกว่าสอง
โอ้ยพี่ปอนอย่าเปรี้ยวดิ
ปสองตอบด้วย
อุ้ยพี่เจอย่าเปิดไมค์พี่เจมันอยู่ตรงหลังพี่เจเลยพี่อย่าเปิดไมค์
ไปแล้วเหี้ย
อย่าเปิดไมค์ผีมันได้ยิน
เอาเหรอ
ผีมันได้ยิน
เฮ้ยมันไม่ขยับเลยผีแม่งอยู่ตรงจุดเราอย่างเดียวเลยวะ
พี่ผมโปกับดักผมโปกับดักข้างหลังแล้ว
เอ้ยมันไปแล้ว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 
ผมโปกับดักข้างหลังแล้ว
โอ้
เฮ้ย10 นาที10 วิสุดท้าย
เฮ้ยมันวนอยู่ในตัวเฮ้ยใครโดน
เฮ้ยใครโดนกับดัก
กูโดน
ใครโดนใครโดนใครโดน เฮ้ยมึงโดนทุกคนไหม
ต้นอ้อรอดว่ะ
ไอ้เหี้ย ตาย
เฮ้ยต้นอ้อรอด อ้าวหรือว่าตายทุกคนวะ
เอ้า ตายทุกคน
ตายทุกคน
เนี่ยออกเกมเนี่ย
นั่นแหละ
ตายตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูน่าจะหนี
ประเด็นคือ
เนี่ยกูบอกแล้วมันจะเหี้ยนั่งรอมาตั้ง10
ประเด็น
นาทีเนี่ยไอ้สัตว์ ก็สวยไปเหี้ยเออ
ไม่ใช่กูคนหนึ่ง
ต้นอ้อบอกต้นอ้ออยากล้างท้าย
<laughs> หน้า
เนี่ยแหละกูว่าน่าจะได้
หน้าต้นออดูเศร้า
ได้
เอ้ยเดี๋ยวกูมองต้นทางให้กูมองต้นทางให้
ต้นอ้อต้องหันไปมองต้นอ้ออยู่ข้างหลังสุด
ใครเงยหน้ามองไว้สัตว์ ถุยน้ำลายใส่ นึบนึบ
ไอ้
พี่เจตัวผมอยู่ไหนวะพี่
เหี้ยก็
มึงอยู่หลังสุดในหัวมึงอยู่ในกำแพง
เอ้ยเอ้ย เอ้ยกูทะลุ เอ้าตรงนี้มีประตูเหรอ
เฮ้ยกูมองทะลุกล่องได้ด้วยว่ะ
เฮ้ยบัก
เออ เอ้ยตรงนี้มีมือใครด้วยนี่ ยื่นเห็นไหมมึงเห็นไหม
ไอ้ปอนมึงอยู่ในกำแพง
เฮ้ยหั
ไอ้ปอนอยู่ในกำแพง
วกูอยู่ไหนหัวกูอยู่ไหน
กูเห็นมือใคร
เฮ้ย
ดูดิ
ด้วยนี่
เดี๋ยวถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อนให้ปอนออกก่อน เยี่ยมแม่งบักกันหมดแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยกูอยู่ในกล่องเหรอเนี่ยหรือกูอยู่ข้างนอกเนี่ย
ที่อยู่ในกล่อง
เอากูมาอยู่ข้างในสุดได้
ใช่เหรอ เดี๋ยว
ไอ้ปอนมึงเข้าไปข้างในนั้นได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยนี่มันเกมซ่อนแอบนี่วะ
กูไม่อยากจ้องหน้ามึงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูอยู่ใน
หลอด
โอ้
กล่องหรือว่ากูอยู่ข้างนอกเนี่ย
โอ้โหแม่งมาเหี้ยแล้ว
มันมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
แหมสภาพไม่น่ารอด
ยังไม่มี
กูว่าพี่เจ
ยังไม่มี ยังไม่มีเดิน
ยัง
ไม่มีอะไรไม่ตึบมาแล้วพี่มันตึบมาไ
เข้ามาเลย ก็กูมอง
คิดไปเอง
ปแล้วไปแล้ว
หน้าประตูอยู่เนี่ยมันไม่มี
คิดไปเอง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
คิดไปเอง
เอ้ยเดี๋ยวกูอยู่ใน
แล้ว
เดี๋ยว
กล่องหรือกูอยู่ข้างนอกเนี่ย
ไม่
อยู่ใน
อยู่ใน
ข้างใน
กล่อง มึงกำลังมึงเป็นมนุษย์กล่องมาแล้ว
พี่ไปต้นอ้อเดินไปปิดประตูดิ
เอ้ยอย่าดันอย่าดันเดี๋ยวกูจะออกนอกกล่องเฮ้ย
เดินไปปิด เดินไปปิดเดินไปปิดเดินไปปิด
เฮ้ยอย่าดันอย่าดันอย่าดัน
ที่เดินไปพี่แม็ก
กูไปปิดประตูก่อนนะ
เกมซ่อนแอบ
อ้าวสรุปกูอยู่ในกล่องใช่ไหมไม่มีใครเห็นใช่ไหม
เออ อยู่ในกล่องตอนนี้มึงเหมือนบั๊กอยู่อ่ะ
ยืด
ไปเยี่ยมไปเลย
ไอ้เหี้ยปล่อยไอ้เหี้ยก็ไป
พี่แม็กไปไหนวะ
เอ้ยกูออกไม่ได้อะมึงอย่าทิ้งกูนะอ้าวกูออกได้ละ
มามันไม่มีหรอกความจริงอ่ะผีอ่ะ10 นาทีสบายสบาย
เป็นกล่องอีกแล้วอะตัวพี่เขาเป็นอะไรกับกล่องพวกวะ
มนุษย์กล่อง
มันไม่มีเหรอ กูเปิดประตูต้อนรับเลยแล้วกันนะ
ไม่มี
นั้นเปิดเหี้ยอะไรเนี่ย
เออปิดไว้กลับนี่มันเกมซ่อนแอบ
มึงก็เดินไปปิด กูลากกล่องมาด้วยป่ะเพื่อน
เฮ้ย
อะไรวะ
กูลากกล่องมาด้วยอะ
มันลากได้ด้วยว่ะ
ใช่เหรอล่างได้เหรอ
เอาพอมึงออกมาแล้วงั้นกูเข้าไปข้างใน
มันดัน
เฮ้ยเหี้ย
ละ
เอ้ยมันดันกล่องออกได้ได้ไงวะ
นี่ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่กูลากท้าย
ไม่เป็นไรกูเอาเป็นกำลังใจให้อยู่ในกล่องแล้วไง
ไอ้เหี้ย
เสียใจด้วยนะปอนเสียใจด้วยพื้นที่นี้มีแค่สาม
กูไปหา กู
โอ้แจนเจอคน
ไอ้เหี้ยเราสงสัยเราต้องหาพื้นที่ใหม่ๆสำหรับแอบละไอ้ปอนเอากล่องมาปิดให้หน่อยปอนเอาปิดให้หน่อย
ไม่กูรู้สึกปลอดภัย
ดันดัน
กูมีกล่องนี้กูรู้สึกปลอดภัย เฮ้ยผีมาแล้วผีมาแล้ว
ไอ้ปอนเอากล่องมาวางให้หน่อยปอน
ไปตอนนี้กูอยู่ในกล่องเหมือนกัน รู้สึกปลอดภัย
ไอ้เหี้ยกูอ๋อ
เดี๋ยวครับปอน มึงขึ้นไปอยู่บนกล่องได้ไงวะ
เอาใช่ไหม ไอ้เจ
เสียงอะไรอ่ะ
ไอ้เจ
เอ้าทำไมกูเอากล่องไม่ได้อ่ะ
ไอ้เจมึง อยู่ข้างนอกกันเลย
พวกมึงทรยศกูไอ้สัตว์ กูไปไหนไม่ได้แล้ว
ไอ้เจเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วกูน่าจะโดนกูน่าจะโดนกูน่าจะโดนแน่ๆเลย
โอ้
ไม่โดนพี่ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
อยู่นี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว คิดไปเองไม่มาหรอก
ยัง
ปหนึ่งเรียกว่าสอง
ยีไปก่อนซ้อม
ไม่มาหรอก
เปิดไม่ได้
ไอ้ผีเหี้ยแน่จริงมาดิสัตว์
จริงครับ
ไม่มีหรอกคิดไปเอง
มันไม่มาหรอก
มันเป็นเกมซ่อนแอบไม่ใช่เกมผีล่าผีล่าคน
แล้วทุกคน
เฮ้ย
เนี่ย
พี่กู
ไม่รู้ไม่สน
เจมึงเอากล่องมาดิ
เฮ้ยแล้วมึงเข้าไปในกล่องได้ไหมเนี่ย
มึงเอากล่องมา
เข้าไม่ได้
ไม่มึงกดนั่งก่อนนั่งปุ๊บมึงเดินเข้าไปสุดแล้วก็กดยืน
ก๊อฟมึงทำไม่ได้หรอก
เข้าได้ไหม
ไม่ได้
โอ้อะไรวะ
พยายามเหลือเกินนี่อ่ะ
แต่หัวเข้าไปแล้ว
ไม่ต้องห่วงพี่นอกจากผมเข้ากล่องไม่ได้มึงก็เข้ามาในช่องนี้ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่
สัตว์
เจมึงเอากล่องนั้นมาดิเอามาปิดทางไงเออผีเดินมามันบัก
เอากูปิดให้
ไอ้เอากล่องมาปิดตัง
ปิดให้
ไม่กล่องมึงจะไม่เอามา
เอาพี่มึงขึ้นไปอยู่ข้างบนทำไมล่ะ
เกี่ยวหัว
เฮ้ยพี่โดดขึ้นไปอยู่ข้างใน
โอ้
คุณได้
ได้ไงอ่ะ
โอ้
กูแอบในนี้เลยสัตว์
เฮ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยทำได้ไงวะ
กูแอบในนี้เลย
ไอ้เหี้ยเดอะเบส
เฮ้ยพี่ทำได้ไงอ่ะ
โอ้เออไอ้เจ๊กูอยู่กับมึง ไอ้เจ๊กูอยู่กับมึง
เฮ้ย
มึง
เข้าไอ้สัตว์แล้วตอนหนีลำบากไอ้ปอน
เออไอ้เหี้ย
มันโดดยังไงวะเกมเนี้ย
แล้วก็ แล้วเราเข้ามาทำไม
มึงก็แค่เหยียบกล่องมั้งไงอ่ะ
เออมึงเหยียบกล่องไอ้สีขาวๆอ่ะแล้วมึงก็เดินไปเรื่อย
ไอ้สัตว์ประเด็นนี้คือออกไม่ได้แล้วเนี่ยไอ้ปอนนี่แย่ ออกไงล่ะคะเนี่ย
มันจบแล้วไอ้มันจบแล้ว
แอบแอบ
ไอ้กล้อง
มึงฟังนะเว้ยการที่พวกมึงออกตรงนั้นไม่ได้อะมันทำให้พวกมึงตายนะเว้ย
ผีก็เข้า
ไม่แล้วมันก็เข้ามาไม่ได้ไหมเหรอ
เฮ้ย
ผีก็เข้าไม่ได้ผีก็เข้า
มามามา
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้
มา
มา
มาแล้วเจ๊ไอ้
มา มาจริง
กูเสียวหลัง
แล้ว
รู้แล้ว
มาทางไอ้ก๊อฟมาทางไอ้ก๊อฟกูมองอยู่
กูเสียวหลัง
มันกำลังออกไป
กูเสียวหลังมาก
กำลังออกไปออกไปแล้วออกไปแล้วแล้วก็มาแล้วมาแล้ว
พี่เจ พี่เจข้างหลังพี่
โอ้
มาแล้วมา
ข้างหลัง
โอ้เหี้ยเสียววาบ
แล้ว ข้างหลังไอ้ปอนะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยคนหลังลุก
กูว่าแม่งกับดักน่าจะวางเต็มเลย นี่มันเดินผ่านทางกูบ่อยจังไวะไอ้สัตว์หมุนหนีแม่งไอ้เหี้ย
ไอ้เจนิ่งไว้
มันรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเราแล้ว
ไปแล้ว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 
อ่ะไปแล้วไปแล้วเงียบนะ
รอผี
หันปุ๊บ
หันปุ๊บแพ้
อุ้ยกับดักอยู่ข้างหน้าเลย
ของกูไม่มี
ไอ้ก๊อฟมึงไปติดกับดักมันก่อนดีแล้วก็แก้ไม่ใช่
เออจะได้แบบ
ปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้ว
กับดักจะได้หายไง ตี เราออกไปไม่ได้ ทำไง โอ้อาจจะใช้เทคนิค
มึงจะเข้ามาทำไมตอนแรกอะ
<laughs> กูไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดินเดินก็เดินขยับไม่ได้เลยสัตว์
ไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟมึงทำอะไรนะ ไอ้ก๊อฟ เอานั่นมาดิกล่องอ่ะเออมึงเดินขึ้นกล่องดิมึงเดินชนกล่องเรื่อยๆแล้วมันจะแบบก็อ้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
บ้า
มาแล้ว
แล้วเราจะอยู่คนเดียวอ่ะ
มาแล้วมา
มาแล้วมันมาแล้ว
ใครโดนวะ ใครโดน ใครโดน
มีใครตายยัง
ใครโดน
มันไปแล้วมันไปแล้ว
พวกมึงรอดพวกมึงรอดแล้วแหละ
ทำไมวะ
ทำไม
กูตายไอ้เหี้ย
เพราะมึง
อ้าวไอ้เหี้ยดิ
ว่าถ้าเกิดชนะคนใดคนหนึ่งจะได้ปะ
นิ่ง นิ่งเลย ดิ <laughs> ต้นอ้อผู้โดดเดี่ยว
น่าจะได้ดิเพราะว่าเนี่ยถ้า
ตัวหนึ่งเรียกว่าสอง
ผมตายแล้วเกมไม่จบก็แปลว่ามันชนะคนใดคนหนึ่งได้
โอ้ ตอนนี้เรารอดแล้วไปเรามี
ทำไมเธอไปตายตรงนั้นได้วะ
<laughs>
วิ่งไม่ทันเหรอ
เรามีเครื่องสังเวย
เฮ้ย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 มามามา มามามันมามันมา
เรามีเครื่องสังเวยแล้ว
ไอ้มันเดินผ่านมันเดินผ่าน
ไหนก็ไม่เห็นมีใครเลย
มึงไม่เป็นผีมึงไม่รู้หรอกมึงอยากรู้มึงมาเป็นผีเหมือนกูดิ
เข้ามาไม่ได้หรอก
เดี๋ยวมึงก็เจอ10 วิสุดท้ายอะเดี๋ยวมันก็มา
มันติดบั๊กไอ้เจ๊ไอ้เหี้ยนี่หน้าจุงกำแพง
อย่านะไอ้เหี้ยลายต่อไปต้นนอแน่เลยอ่ะ
แล้วทำไมกูโดนวะ
นั่นดิ
ก็มึงเดินออกไปอ่ะ
ตายแบบฉลาดฉลาด
ไม่เกี่ยวผมอุตส่าห์แอบอย่างเนียน
อ๋อ
ไอ้เหี้ยแล้วแบบ
ก็มึงแก้กับดักหรือเปล่า
ไอ้ก๊อฟมึงตายแล้วมึงยังทิ้งภาระให้เพื่อนมึงเปิดประตูทิ้งไว้เหรอ
เสียงใครเดิน
ไอ้เหี้ยดิ
ใช่
เอ้ยให้ไอ้ต้นอ้อมไปปิดดิ
กูเปิดประตูทิ้งไว้
ตัวโน่ไปปิดดิ ตัวโน่ปิด
ไอ้ผีแน่จริงมึงมาดิกูเป็นวิญญาณอยู่เนี่ยมาดิ
ยิงทับโลกน่ะ
เออไปปิดประตูไว้ตัวโน่ใจสู้หน่อยพวกพี่ออกไปไม่ได้
10 วิสุดท้ายเออไม่มาหรอกไอ้
ปิดเลยปิดเลย
มันมาเรามัน
เหี้ย
ปิดปิดปิดโอ้
ปิดยังปิดยัง
ย ไอ้เจมุด
ไอ้เหี้ย
มุดดินมุดดิน
กูว่าเจอทุกคนว่ะ
ไม่
กูว่า5 วิสุดท้ายเจอทุกคนเลย
เปิดไว้เปิดมาละ
พี่พูดเล่นมันไม่ได้มา
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เสียงมันนี่
ใช่ปะเนี่ย
มัน
มาเนี่ยมาแล้ว
ชนะเหรอ
อ่ะ
ชนะ
โอ้ชนะ เป็นไง
ชนะ
อ้าวแต่มันไม่เห็นขึ้นอะไรเลยวะ
นี่ไง
ว่าชนะจะชนะอะไร
พบชิ้นส่วนนี่
เนี่ยตาเนี้ยกูไม่เจอผีนะ
เอ๊ะแบบนี้คือชนะหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้
แบบนี้คือชนะ Survival Eclipse เนี่ยมันหนีเสร็จแล้ว
อ๋อโอเค
ใช่ใช่ เรารอดไปเรารอดแล้ว